มาจ้ะ มาย่างรับวิตามินซี วิตามินดีนำกันจ้ะ กับแม่ใหญ่นาง นี่ย่างมาแต่พู้น มุมเก่ามุมเดิมนี่แหละจ้ะ ออนซอนแดดพี่น้อง ฟ้าก็สีครามสวย พู้นน่ะ สวยงามมากเลย อากาศดี อบอุ่น แดดส่ำนี้พอย่างตากอยู่พี่น้อง <laughs> มันบ่ฮ้อน ก็พออุ่นๆ เนี่ยจ้ะ ท้องฟ้าสีคราม สวยงามมาก มารับวิตามิน วิตามินซี วิตามินดี เนาะพี่น้องเนาะ ป่ะ เฮาย่างต่อจ้ะ บางหม่องก็ยังน้ำแข็งเขาก็สิเป็นละลายแบบว่า เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนี่พี่น้อง นี่ เกล็ดใส แวววาว นี่ คือเพชรบ่พี่น้อง เหลื่อมพับพับพับ เพิ่นถืกแดดเนาะ ถืกแดดเหลื่อมพับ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  ปานอัน เกล็ดแก้วแวววาว โอ้ย ท้องฟ้ามาสีครามงามจ้ะพี่น้อง เว้าพื้นสีครามเนาะ แต่สมัยน้อยๆ ไปโรงเรียนนี่ ว้า ผู้ใดมีสีครามมาย้อมเสื้อ ได้ใส่เสื้อสีครามมานี่ ว่ามันบ้านผู้นั้นมีตังค์เด้เนาะพี่น้องเนาะ รวยว่าซั่นซะ เสื้อสีครามแต่กี้น่ะ ลูกผู้ใดได้ใส่เสื้อสีครามสมัยก่อน แต่สมัยแม่ใหญ่นางน้อยๆ พู้นนะพี่น้อง ว่าบ้านพ่อแม่เขามีตังค์เนาะ แม่ใหญ่นางก็ได้แต่บริษัท ได้เสื้อแจก กระโปรงแจก แต่ว่าบ่เคยได้ใส่ของเก่าหมู่ดอกจ้ะ มีแต่รัฐบาลเขาเจ้ามาแจกสมุดดินสือ สมุดหนังสือ ดินสอ สมัยนั้นดีดี เขาสิเขียนไว้ว่า สมุดสำหรับแจก หนังสือสำหรับแจก อุ๊ย ฮอยอีหยังล่ะนี่ บ่แม่นฮอยหมีบ่ คือจุ่มใหญ่แท้ ย่างไปย่างมา จุ่มใหญ่ มีหมีบ่แถวนี้ มันอยู่ใกล้ถนนอยู่เลยล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปย่างมา ออกถนนใหญ่แล้ว เว้าไปฮอดไสบุเมื่อกี้ คาเบิ่งว่ามันฮอยตีนหมาหรือฮอยตีนหมี ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิย่างเลาะ เลาะไปไสล่ะ เลาะนำถนนไปเด้นี่ แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณผู้มาติดตาม แม่ใหญ่นาง ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า